สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒนะครับ ก็ เอาจริงนะครับก็เป็น จุดที่รอมานานนะครับ ก็คือ SET break 200 นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำ pattern เดิมหรือเปล่านะครับ คือ เบรกอย่างแรงเลยนะครับ แล้วก็ลงมาตั้งฐานนะครับ แล้วก็มี เรื่องมีราวอะไรก็ไม่รู้นะครับ มาอีกนะครับกังวลเงินเฟ้ออยู่นั่นแหละนะครับ แต่ตอนนี้เอาจริงก็ ไม่น่ากังวลแล้วนะครับ เพราะว่า ตัว เงินเฟ้อมันก็ไม่ได้ เพิ่ม ในอัตราที่รวดเร็วขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ น้ำมันนะครับ ก็เริ่มเป็นขาลงนะครับ ก็น่าจะเริ่มฟื้นกันได้นะครับ ในมุมมองเศรษฐกิจก็คือ เราจะเห็นในภาพของการเปิดเมืองนะครับ ที่ เริ่มทยอยเปิดแล้วครับ แล้วก็งบเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างดีขึ้นนะครับ วันนี้นะครับหัวข้อก็คือ ไปเจออ่านบทความ จริงๆผมเข้าทุกวันนะครับ efinancethai.com แล้วก็ ดูข่าวนะครับ มัน ง่ายดีนะครับ ก็คือเขาก็สรุปมาให้ละ ไปเจอบทความนี้ฮะว่า 6 โบรกชี้เป้า 25 หุ้นเด่นนะครับ คือกว่าจะเป็นนักวิเคราะห์ได้นะครับ ก็ สอบกันเยอะแยะมากมาย แล้วก็ต้อง ให้คำแนะนำภายใต้ กฎระเบียบนะครับ แล้วก็ต้องมีหลักฐานที่เชื่อถือได้นะครับ ทีนี้มาดูกันว่า แต่ละโบรกเนี่ยเขาให้ คำแนะนำยังไงบ้างนะครับของเดือนธันวานะครับ ก็จริงๆถ้าไปดูกราฟอะ เซ็ตไทยยังถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ไม่ได้ แย่อะไรขนาดนั้นนะครับ กรอบดัชนีนะครับ 1610 ถึง 1650 นะครับ 1610 แถวนี้ 1650 แถวๆนี้นะครับ ก็จะเป็นกรอบโซนแถวๆนี้เลยแหละนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องของ ต้องเรียกว่า แนวโน้มผ่อนคลายนะครับ เฟดก็น่าจะ ขึ้นดอกเบี้ยตามปกติเขาแหละนะครับ แต่ว่า อนาคตนะครับ น่าจะเริ่ม ขึ้นในอัตราที่ลดลงนะ เพราะว่า เศรษฐกิจมันใช้คำว่าวิบัติกันหมดแล้วนะฮะ โอเค ก็เลย เดี๋ยวเงินเฟ้อมันก็ลงเอง เงินเฟ้อลงก็ไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ย เยอะมากนะครับ แต่ของไทยดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ตอนปีก่อนนะครับ ที่เศรษฐกิจโลกเขาฟื้นกันเยอะแยะมากมาย เราก็ไม่ฟื้นนะฮะ เพราะนั้นตอนที่เศรษฐกิจโลกเขาลงกัน เราก็เลย เพิ่งเริ่มฟื้น นะครับ ก็ถือว่าเป็น จุดที่ ใช้ได้นะครับ เป็นจุดที่ใช้ได้ แต่ว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของโลกอะนะครับ ที่เป็น global play จะไม่ค่อยดีนะครับ พวกปิโตรเคมี พวกน้ำมันเหล็ก นะครับ พวกนี้จะไม่ค่อยดี ถ้าในประเทศจะค่อนข้างโอเคนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะผมก็มานั่งดูนะครับโบรกส่วนใหญ่ก็จะออกแนวก็คือเป็นหุ้นเปิดเมืองนะครับผมเอาตารางนี้มาสรุปเนาะไป วิเคราะห์บทวิเคราะห์ของ นักวิเคราะห์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้เป็นตัวเลขที่มานะครับแล้วก็มาจัดกลุ่มนะครับตาม อุตสาหกรรมนะครับว่า นักวิเคราะห์เนี่ย เขามองอะไรกันบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น commerce นะครับ มี6โบรกก็คือต้องมี commerce เนี่ย6โบรกเลยนะครับ แบงค์ฮะ ก็คือ5โบรกก็แนะนำกันมา media ฮะ media นี่น่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมเขาถึง เลือกเข้ามานะครับเดี๋ยวค่อยไปดูรายตัวของเขานะครับกลุ่ม food นะครับ ก็ต้องเรียกว่าช่วงนี้มีการส่งออกเยอะนะครับหุ้นหลายๆตัวเนี่ย ในกลุ่ม food ก็โอ้ยกำไรนะก็กระโดดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย กลุ่ม health ฮะมีติดมา2ตัว มีรับเหมาด้วยนะครับนี่น่าจะเป็น ภาพของการเปิดเมืองนะครับแล้วก็การก่อสร้างมากขึ้นนะครับ Engineering นะครับมี2ตัวหุ้น tech เห็นว่าหุ้น tech Transport อิเล็กตรอนฟินนะครับ มีติดเข้ามาน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่ upside เฉลี่ยก็ประมาณ 20% นะครับ มาดู commerce ก่อนนะครับ commerce ก็มี6โบรกแนะนำนะครับหุ้นก็จะไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่แต่ว่าที่ซ้ำกันมี2ตัวนะครับก็คือ CPALL นะครับกับ ไอ้ก็ CPALL นะครับ <laughs> ไม่ใช่หุ้นนะฮะ โอเคก็คือ มีซ้ำกันนะครับก็คือมี CPALL ที่ตัวเนี้ยนะครับที่มีโบรก2โบรก นะครับแนะนำมาเอาจริงๆก็คือ CPALL เนี่ยเป็นโบรกที่เป็นบริษัทที่หนี้สินค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการปิดเมืองด้วยนะครับแล้วก็ตัว Lotus ปีที่ผ่านมาแทบไม่ได้ขายของนะก็คือ เน้นแบบปรับปรุงระบบทำ IT ทำตกแต่งสาขาใหม่ยกเครื่องเปลี่ยนป้ายใหม่นะครับ รายได้กำไรก็ต้องเรียกว่าเป็นฐานต่ำนะครับเดี๋ยว ปีหน้านะครับก็น่าจะเริ่มดีขึ้นถ้าเกิดยอดขายเริ่มกลับมา CRC นะครับอันนี้กำไรก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับ Com7 นะครับ ทุกครั้งที่มี iPhone รุ่นใหม่พี่เขาขายดีตลอด BJC นี่มี story นะก็คือเอา Big C นะครับดัน IPO อีกรอบหนึ่ง แบงค์ฮะ เห็นว่ารอบนี้ไม่มี Finance เลยนะครับ แบงค์นะครับมีแนะนำ BBL อยู่3โบกนะครับ ถามว่าทำไมนะครับก็คือมีฐานต่ำด้วยนะเพราะปีก่อนก็ มีรายจ่ายนะในการควบรวมกับเฟอร์มาต้าปรับปรุงนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็สินเชื่อ BBL โตค่อนข้างดี NPL นะครับเริ่มมีการระบายนะครับ ก็ แล้วก็ตั้งสำรองค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือ conservative สุดแล้วล่ะนะครับ KTB เนี่ยก็สินเชื่อยังโต NPL ยังหลอนๆหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวไม่นานก็คงปรับตัวได้นะครับ มีเดียฮะ เห็นว่าเป็นเมเจอร์กับ Plan B นะฮะ ถ้าไปดูคำอธิบายเขาจะเอาไอ้ตัว เม็ดเงินโฆษณานะครับ รอบนี้ที่ เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ ทีวีวิทยุ เม็ดเงินโฆษณาลดลงนะครับ แต่ว่าไปเพิ่มก็คือ สื่อนอกบ้านนะครับ พี่ใหญ่คือ Plan B นะครับ แล้วก็ สื่อโรงหนังนะครับ เม็ดเงินก็ยังเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เห็นว่าไม่มีที่เป็นทีวีนะฮะ อยู่ในคำแนะนำ อยู่ในคำแนะนำก็ ต้องเรียกว่า 3 กลุ่มแรกนี่จะเป็นกลุ่มเปิดเมืองหมดเลยนะครับ แบงก์นี่จะเป็นกลุ่มรับเศรษฐกิจฟื้นนะครับ food นะพวกนี้เป็นร้านอาหารนะครับ M นะครับ แล้วก็ศรีธนาพรมาร์เก็ตติ้งอันนี้ ไปต่างประเทศด้วยนะครับ งบก็ สวยนะครับ มิ้นนะครับ upside อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ จริงๆ มิ้นเป็นโรงแรม รายได้กำไรมาจากโรงแรมเยอะกว่า แต่ว่าบังเอิญเซ็ต เขายังไม่ได้ย้ายหมวดนะครับ ก็เลยไปอยู่หมวด food กัน BDMS นะครับ Health กำไรโตดีนะครับไตรมาสนี้ก็ เหมือนเปิดเมืองนะครับ มี ต้องเรียกว่าลูกค้าที่ไม่ใช่โควิดนะครับ เริ่มกลับเข้ามาลูกค้าต่างชาติก็เข้ามานะ BCH ก็ ลงมาในจุดที่น่าสนใจนะครับ รับเหมาก่อสร้างนะครับ เขาแนะนำนะครับ มีฐานรากตัวหนึ่งก็คือ Zipco แล้วก็ CK นะครับ CK เป็นรับเหมาที่งบดีสุดนะครับ เพราะว่า เป็นรวมทั้งทางด่วนใต้ดินนะฮะ ทางด่วน ก็มีนะครับ ใต้ดินก็มีรับเหมาก็มีนะครับ ก็ได้ ซิปโก้เนี่ยนะ ถ้าเกิด เปิดประเทศนะครับ งานก่อสร้างมากขึ้นนะชีวิตก็จะ ค่อนข้างดีนะครับ โรงไฟฟ้านะครับ ถามว่าโผล่มาได้ไงนะครับ อันนี้เป็นหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากค่าไฟนะครับ ค่าไฟก็ไม่ขึ้น แต่ว่าน้ำมันเนี่ย แก๊สธรรมชาติขึ้นกันกระจายเลยนะครับ เลยทำให้กำไรหายหมดนะครับ ทีนี้ที่ลุ้นคือปีหน้าถ้าเกิดยังขึ้นค่าไฟต่อนะครับ เดี๋ยวตัวกำไรนะครับ ก็จะเริ่มกลับมา อันนี้จะเป็นธีมนะฮะ มีเขาเรียกว่า growth เฉพาะตัวนะครับ อย่าง BBIK นะครับ Port KCE JMT นะครับ มีทวงหนี้บ้าง มีเทคบ้าง เพราะฉะนั้นเราพอเห็นภาพ อะไรบ้างนะเราพอเห็นภาพว่า มุมมองของตลาดนะครับในช่วงนี้นะครับก็คือ เป็นธีมเปิดเมืองนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย หุ้นที่แนะนำเนี่ยนะครับก็จะเป็น ต้องเรียกว่าซื้อๆขายๆกันอยู่ในประเทศนี้แหละนะครับ ถ้าใครมีหุ้นประมาณนี้อยู่นะครับก็จะ ชีวิตสดใสนะครับเห็นไหม <laughs> เอาละทำไมมี drop มานิดหนึ่งนะฮะเมเจอร์วันนี้เซ็ตลบฮะนะครับก็ นี่เริ่มแตะเส้น200มาได้แล้วนะครับ Plan B นะครับPlan B ก็ยัง บวกอย่างต่อเนื่องนะครับ ถือว่า ใช้ได้นะครับโอเคอะไรกันเนี่ยนะครับโอเคเพราะนั้นโดยรวมแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นมุมมองของ นักวิเคราะห์นะครับผมว่า เสนอหุ้นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ไม่ใช่แค่ โบรกเดียวนะครับเราใช้6โบรกนะครับเข้ามา ช่วยเราในการประมวลผลนะครับ ทำให้รู้ว่า คนที่แบบ มืออาชีพเนาะนะครับเขามองยังไงก็คือเป็นไกด์ให้เราได้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อาทิตย์หน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรก็คอยติดตามกันนะครับสวัสดีครับ